อ้าวแล้วครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Hd Pixel Gamer กับ Minecraft มินิเกม โอ้โหเดียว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 โอ้แต่ละตัวแต่ละตัวน่ากลัวทั้งไม่ แกอย่าเล่นอย่างนี้ดิ เร็ว T-Rex ซูชิแล้วกันหิว <laughs> ล้อเล่นนะโอ้เอาจริงอ่ะเนี่ย T-Rex ขามันมันเป็นยังไงฟะเออมีฟันปะตาแดงปะสีดำปะเออตามนี้โอเคครับผมได้รูปร่างลักษณะทั้งหมดของ T-Rex แล้วครับเราจะดำเนินแผนพิชิต T-Rex เออแค่นั้นแหละ T-Rex ของฉัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดอ่า T-Rex เราเน้นตัวเล็กๆนะครับ สร้างตัวใหญ่ทีไรเสียเวลาทุกทีเราไม่มีเวลามาอัปเกรด อุปกรณ์ของเราเลยนะครับเวลาสร้างตัวใหญ่แล้ว อ่ะเราก็สร้างตัวแค่นี้แล้วกันคราวนี้ โอเค T-Rex มันไม่มีแขนใช่ไหมผมสร้าง T-Rex เวอร์ชันมีแขนได้ไหมอินดี้อ่ะอินดี้ <laughs> ไม่ดีกว่าเนาะ ไม่เล่นพี่เลน โอเค ปุ๊บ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  โอเคครับ T-Rex เราเวอร์ชันเสร็จสมบูรณ์ <laughs> นี่คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเจ้าสกี่คะแนนเชียว อึ๊บจ้า อู้ get banner อ๋อลืมไปมันมัน get banner ได้ปกติเลยอยู่แล้วนี่หว่า โอเค เอาให้มันเห็นร่องขากันนิดนึงนะ อึ๊บอ่าโอเค มาอย่างน้อย T-Rex ผมนี่มีร่องขาแล้วนะจ๊ะ ไม่ใช่ตัวแบบติดกันเป็นพังผืด <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ T-Rex ผมต้องยืดหยุ่นนะครับยืดหยุ่นทุกสถานการณ์ ไฟได้ทุก ทุกทุกทุกตัวมาเลยไทโซโลท็อปก็ได้นะจ๊ะเออ ข้อมูลไดโนเสาร์ต้องมาเต็มนะ <laughs> ได้แค่นี้แหละที่ตัวที่เหลืออะไรไม่รู้นะครับ โอเค อ่ะ เออถ้าสมมุติเออ T-Rex ของผมนี่คางทูมมัน หน่อยได้ไหม <laughs> อึ๊บจ้า อึ๊บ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  รู้สึกปากผมนี่เน้นใหญ่ <laughs> เน้นเน้นกินนะครับตามเจ้าของเลยเจ้าของนี่ชอบกิน กินอะไรก็ไม่รู้ ปึ๊บอ่า เฮ้ย T-Rex ฟันหล่อนี่ผมไม่เอาด้วยนะ <laughs> เออผมเติมไปด้านล่างนี้ได้ไหม อย่างเงี้ยเออ อย่างงี้เออแล้วเราก็เปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้เหรอเออแค่นี้ก็ได้ครับ เอ้ย มัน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 ไม่ได้ feeling เลยครับฟันมันแค่นี้ <laughs> เออเอาอย่างนี้แล้วกันอ่ะอย่างนี้อย่างนี้เออแล้วก็มีฟันมันหน่อยอ่ะ แค่นี้เออ T-Rex T-Rex ฉัน มีฟันเพิ่มมาหนึ่งซีกดีใจเอออ่าเรียบร้อยแกมีฟันแล้วนะพวก โอเคครับ ตึ๊บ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 อ่า T-Rex ของผมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว โอ้ T-Rex อ่า T-Rex ตาแดง ไม่ก็ <laughs> T-Rex พันดุพันดุพันนี้ T-Rex พันนี้ดุนะจ๊ะ เออได้อยู่ นี่ T-Rex เหรอเนี่ย <laughs> โอเคโอเคได้อยู่ครับแล้วเดี๋ยวเราก็ตกแต่งนะครับคือ T-Rex เนี่ยมันมักจะอยู่ในป่า ใช่ไหมถามใครฟะ นั่นแหละ สมมติว่าอยู่ในป่า อยู่ในป่านั่นแหละ จริงเหรอวะ <laughs> นี่ขนาดตัวเองยังไม่มีความมั่นใจอะไรไม่ดีไม่ดีต้องมั่นใจไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเนื่องจาก T-Rex อยู่ในป่าเนี่ยเราก็ต้องทำสร้างป่าให้เขาหน่อย นะครับเออ พี่ T-Rex นี่เขาจะได้ อยู่อย่างมีความสุขนิดนึงอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร เออจ้า เราต้นเล็กมาปลูกหน่อยดีกว่า อ่ะ อึ๊บ โหพี่ T-Rex นี่ อุดมสมบูรณ์มากครับที่ที่เขาอยู่ พี่แก <laughs> ควบหมดควบหมด อุ้ยเกือบตายอ่ะ โอเค เดี๋ยวเพิ่งพี่ T-Rex ต้องมีเอฟเฟกต์นิดนึง ไฟเหรอ โหบึ้มเลย อืมมันบึ้มในปาก <laughs> ส่วนตาก็สีแดงเออใช่สีแดงก็ต้องมองเชื่อเฉือน โอ้พี่ T-Rex โมโห ใช่ แล้วทำไฟไหม้ พี่ T-Rex ทำไฟไหม้ ไฟไหม้เออ เออนั่นแหละ โอ้โหที่ T-Rex เราโหดมากครับเออ มนุษย์สีแดงอย่างนี้ผมจำได้มันเป็นมนุษย์ลับในตำนานมันคือตัวอะไรวะจำไม่ได้อุ้ยลืมกดเออนะไม่กดแล้ว <laughs> เฮ้ย T-Rex มันเป็น creeper รวมกันนะ ผมความรู้ไม่ถึงหรือมันไม่ใช่ โอ้ พี่ T-Rex เรามุงมิงมากครับแต่ผมชอบมากเลยพี่ T-Rex รุ่นนี้รู้แล้วผมลืมพุงที่พี่ T-Rex อาร์ค legendary เลยเหรอ โคตรชาด ไอ้อันนี้เหมือนเหมือนไซโทรมันมันเหมือนตัวอะไรวะไม่ใช่ไซโทรท็อปมันคือตัวอะไรวะ จำไม่ได้ครับจระเข้ป่ะ แต่ตัวเมื่อกี้น่ารักมากครับผมไม่ได้ให้นี่ขนาดไม่ได้ให้นะเนี่ย legendary ไปแล้ว เอออันนี้ตัวอะไรผมไม่มั่นใจ วิทำไมตามันบ้องแบ้วน่ารักโคตร โอ้โหเออมันใช้ฟันอย่างนี้ได้เหมือนกันนี่หว่าเยี่ยมเยี่ยม โอ้ทำไมพี่ T-Rex เขา พี่ T-Rex เขามีมือนี่หว่าใช่มันมีมืออยู่ติดอยู่ตรงหน้าลำตัวทำไมผมจำไม่ได้ไม่เคยสังเกต อันนี้เขาสงสัยลืมตาหรือพี่ทีเล็กหลับตา <laughs> คงไม่ใช่นะเออไม่ใช่ไม่ใช่ Block of Me ด้วยอืม อันนี้พี่ทีเล็กกางแขนไปไหนครับพี่ทีเล็กเขายืดแขนได้ขนาดนี้เลยเหรออ๋อออกกำลังกายพี่ทีเล็กออกกำลังกายโอเคอันนี้เรามีแต่พี่ทีเล็กออกกำลังกายนะจ๊ะ ตอนนี้พี่เราเน้นพันโหดนะครับแต่ไม่ได้ legendary รู้สึกว่าจะแพ้ <laughs> โอ้ยทำไมทีเล็กมันน่ารักจังฟ้า โอ้กอดแป๊บเออ โอ้ยทีเล็กน่ารักโคตร อุ้ยทีเล็กน่ารักเกินว่ะ ต้องถ่ายเก็บไปที่ระลึกเลยนะเนี่ย คนสร้างมันเก่งจริงๆเลยครับ แจ่มแมวมาก เราต้องหัดเอาไอ้หัวเล็กๆนี่มาใช้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องวิวัฒนาการบ้างนะครับเราจะอยู่กับที่ไม่ได้ โอ้แต่เมื่อกี้เราได้ที่หกเลยเหรอก็คิดว่าจะได้อย่างน้อยที่สองหวังสูงไว้หน่อย โอ้แต่ละอันแต่ละอันไม่ไม่ไม่ชอชอือหือพวกแกนี่เลือก easy นะผมก็เอาด้วย ไม่มีใครเอาเลยเหรอไม่ผมเกลียดพี่เกลพี่เกลสร้างโคตรยาก ไอพี่เกลเนี่ย เอาจริงๆพี่เกลเขาสร้างโคตรยากเลยครับ คือพี่แกเขาเป็นกระดูกไงแล้วกระดูกมาทำอะไรที่นี่นะครับ อยากถามพี่แกเขามานานเลยครับ โอ้ my god <laughs> พี่กระดูกเอ้ย ยิ่งตามหลอกหลอมผมอีกล่ะ เห็นใจผมบ้างไหมเนี่ย โอเคครับ ตัวอ่ะสร้างตัว ตัวมันก็แค่โครงกระดูกครับ สร้างเป็นโครงๆไปครับ ถ้ามันเป็นก้อนอย่างนี้มันจะไม่ค่อยเหมือนนะ พี่แกเขาเป็นโครงโครงกระดูกเอออ่ะอย่างนี้แล้วกัน ที่ผมเต็มเปี่ยมกับพี่เลยนะ <laughs> เพื่อพี่เลยกระดูกชิ้นนี้อ่า ผมว่าน่าจะสร้างหมามาด้วยนะตัวนี้ <laughs> เออพี่เกลเหนื่อยใจแน่ๆครับมีหมามาลุมล้อม ขอเคี้ยวกระดูกด้วย <laughs> น่าสนใจอยู่นะ มาลุมล้อมแล้วเคี้ยวกระดูกเนี่ยมันแสดงถึงความ popular เขาอยากได้คะแนน popular หรือเปล่าล่ะพี่เกล อึ๊บ อ่ะ มา ตึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมไอเดียเริ่มตันแล้วเดี๋ยว โอเคครับเราจะเริ่มหัดเอาจุดเล็กมาใช้บ้างแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวคิดก่อนโอ้แต่เหมือนจะสร้างสูงเกินไปปะ จริงๆเห็นไหมครับว่าตัวใหญ่มันมันไม่ได้จะชนะเสมอไปใช่ไหมครับไม่ไม่เลยช่วงนี้รู้สึกเขาเน้นน่ารักเป็นหลัก โอ้ เป็นโค้งมาก อึ๊บ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆผมว่าผมเน้นสร้างตัวเล็กๆ น่ารัก น่าจะ work กว่าด้วยซ้ำนะ แต่เหมือนจะไม่ทันแล้ว <laughs> คิดช้าไปนิด จิต จิต จิตเริ่มเกลียดแหละ จะชนะไหมเนี่ย โอเค ต่อไปกระดูกส่วนหัวเลยแล้วกัน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ กระดูกคอ ปื๊ด ตึ๊ดตึ๊ด เออ แล้วไอหัวกะโหลกนี่มันทำไงวะ ทำได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันก็เป็นโครงอย่างนี้ เอ้ย เอา เอาสูงอีกขั้นหนึ่งแล้วกันครับ พี่เกลเขาจะมีเอกลักษณ์เลยนะครับ หลักๆเลยคือ มันจะเรียกว่าอะไรวะ ธนู เออ ใช่ธนู พี่เกลเขานี่หลักมากธนู ผมก็ชอบธนูมากเลย เวลาสร้าง skeleton นี่ ชอบเลยธนูอันดับแรก ตอนนี้ผมก็สร้างมั่วๆไปแล้ว <laughs> ให้มันเหมือนมีโครงอะไรสักอย่างอยู่บนหัวเขาอะครับ เอาแค่นี้แหละ เทคนิคการสร้างผมก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นด้วย โอเค เอ่อ ตาแดง พี่เกลทำไมตา <laughs> ตาขวางเงี้ย โอ้โห <laughs> พี่เกลของฉันไปแล้วนะครับ ทุกคนครับ อย่าหวังอะไรกับผมมาก <laughs> พี่เกลหลายคนนี่รู้สึกผิดหวังกันมาก <laughs> พี่เกลเหมือนมนุษย์ต่างดาว <laughs> เดี๋ยว ต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้ว ใกล้หมดเวลาแล้ว เราสร้างธนูก่อนเลยนะครับ อึ๊บ เอ้ย งานงอกแล้ว เริ่มเวลาไม่พอแล้ว เอาละ ธนู พี่แก้วเขามีธนู อือ ธนูคู่ใจอันนึง เอาละ ธนูพี่เกลผมสร้างไม่ค่อยสวยเลย <laughs> ไม่เป็นไร ถือว่าใช้ได้อยู่ สักเมื่อไหร่ล่ะ ผมควรแบบเกรดการสร้างขึ้นมานิดนึงนะเนี่ย ไม่งั้นก็อาจจะไม่ชนะเขาเหมือนเดิมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแขนพี่เกลยังไม่เสร็จ อ่าเหลือข้างนึง พี่เกลแขนหายได้ไหม พี่เกลก็จะว่าไหม โอเคครับโอ้ my god นี่มันเรื่องราว story เด็กน้อยชัดๆถ่ายเลย ผมนี่น่าจะไปสร้างหนังสยองขวัญได้เรื่องหนึ่ง <laughs> ทำไมเดี๋ยวนี้เขาเน้นแต่สายแบ๊วกัน ผมพลาดอะไรไปปะ แย่ มาก เหมือนเหมือนมากครับ โอ้โห เอ้ยแต่แต่ยังสู้สายแบ๊วเมื่อกี้ไม่ได้ครับ ยังสวยสายแบ๊วเมื่อกี้ผมถือว่าสวยมาก โอ้โหนี่มัน ไอ้นี่มันมันไม่เข้าเขา skeleton นะครับ แต่ว่าก็เป็นโครงกระดูกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ผมว่าถ้าอย่างนี้ ไอ้หนัง story เด็กไม่ไม่เด็กนะ หนัง story น่ารักเมื่อกี้นะครับ บอกเลยว่าขาขาลอย เฮ้ยผมลืมเอาอันเล็กๆมาใช้กะว่าจะมาใช้ โอ้ ทำไมพี่เกลเหมือน creeper อย่างนี้เนี่ย สงสัยฟิวชั่นกัน ผมลืมลูกธนู เข้าใจแล้ว ลืมลูกธนู ฮะ พี่เกลย่อยสลายไปเป็นฟอสซิลมาให้กับบ้านหลังนี้แล้วเหรอ ไม่นะพี่เกล my god พี่เกลของฉันกลายเป็นฟอสซิล โอ้นี่พี่เกลฟิวไม่ใช่ฟิวชั่นด้วยสิ จะว่าไงดี อธิบายไม่ถูกครับ ส่วนใหญ่อันนี้ก็จะเป็นพี่เกลปกตินะครับ รู้สึกว่าถูกใจอันแรกมากเลย ฟุงฟิง มุงมิง น่ารักมาก อ๋อพี่เกล นี่แหละครับฟอสซิลพี่เกล โอ้โห พี่เกลฟอสซิล อีกรูปหนึ่งเลยครับ รูปนี้ peak มาก ชอบ โอ้โหบรรยากาศสายฟ้าด้วย เฮ้ย เหมือนถือผิดด้าน พี่ ถือผิดด้าน เปลี่ยน เปลี่ยน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงเข้าตัวเอง ฮะ นี่คืออะไร ผมรู้ว่านี่พี่เกล แล้วเนี่ยอะไร พี่เกลสองล่างอะ <laughs> พี่เกลฝึกวิชาคาถานารูโตะมา เอ้ย นี่ นี่ Wither Skeleton นะจ๊ะ โอ้แต่เหมือนจะยังสร้างไม่เสร็จ โอ้แต่โครงสวยอยู่ แต่เหมือนจะสร้างไม่เสร็จนะครับ วิ โอ้เย้ โอ้ ที่หนึ่งอะ พี่เกลผมที่หนึ่งอะโอ้โห จี จี เออ พิมพ์ไม่ทัน เป็นไงเลยครับ พี่เกลผมที่หนึ่งนะ โอ้คะแนนหกเอ็ดเฉียวมานิดเดียว โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกด like subscribe ด้วยนะครับ อืม ที่หนึ่งแล้ว part นี้นะครับ แต่พูดติดติดขัดๆนะ เพราะนี่ผมถ่ายมาเป็น <laughs> หลายรอบมากนะครับ ไม่มีโจทย์ที่ถูกใจกันสักทีนะครับ แต่พี่เกลนี่ถือว่าเป็นโจทย์ที่ผมเจอบ่อยมากเลยนะ คือปกตินี่ผมเจออันอื่นมาครับ แต่พี่เกลนี่ผมเจอประมาณสองสามรอบ ตั้งแต่เคยเล่นมา Hypixel มาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเจอบ่อยอยู่นะ โอเคครับ นานๆปีมีหนนะ จะได้ที่หนึ่งก็ขอประกาศเกียรติยศโดยการอัพคลิปนี้ไป <laughs> แต่ก็ได้แค่นี้แหละครับ โอเค ก็ใน part หน้าใครชอบก็อยากให้ผมเล่นอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบลืมกด like subscribe ด้วย สวัสดี สวัสดีครับ Goodbye.